ชั่วโมงที่2กับคุณผู้ฟังนะคะล่าสุดก็เป็นจันเจ้าเรียกได้ว่า ชื่อเพลงเนี่ยอีกนิดเดียวจะขอข้าวขอแกงอยู่แล้ว <laughs> แต่ด้วยช่วงทำนองแล้วก็เนื้อนี่ไปถึงนู่นไปเลยนี่คือ Slot Machine ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะกับอันดับที่8นะคะสำหรับข้อยกเว้น for Eve ค่ะแล้วมาที่ตกหลุมรักรอบที่ล้านนะคะแล้วก็สุลูปากาตาปะเฮที่อ้อมบอกกับถ่วงตลอดว่าเพลงเนี่ยน่าเอ็นดูแต่เนื้อหาไม่มีเกี่ยวกับชื่อเพลงเลย
เพลงแม้แต่น้อย
สักนิดแต่มันเป็นภาษาอะไรกันสักอย่างวะเนี่ยอะแล้วก็ต่อกันที่มากองรวมกันตรงนี้พี่เบิร์ดนะคะว่าสั้นแล้วก็ปิดกันที่ จันเจ้าที่คุณผู้ฟังได้ยินกันไปวันนี้มีข้อความของคุณผู้ฟังนะคะก็ มีหลายข้อความน่าอ่านแล้วก็ข้ามไปเลยและทำใจว่าอย่าไปสนใจ อันนั้นก็มีกับบางอันก็ให้ความสนใจที่มากเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ย เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ครับ
มีคนบอกว่าอยากจะให้เราเปิดเพลง Your Boy TJ
อืม
ให้กำลังใจด้วยนะคะเพราะว่าผมตามข่าวพี่เขาที่เขาป่วย ผมเป็นโรคเดียวกับพี่เขาเลยเข้าใจชีวิตเขาครับได้เดี๋ยวจะ เปิดเพลงของ Your Boy ให้นะคะและเราก็เห็นวันที่มีข่าวของ Your Boy นะคะของน้องเต๋าเนี่ย ก็มันก็จะมีเทรนด์ขึ้นมาเกี่ยวกับทั้งตัวเทรนด์ของเขาที่คนให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ารักกับอีกอันหนึ่งเรื่องของโรคซึมเศร้า
ครับ
ก็คือ depression เนี่ยนะคะ ใดๆทั้งหมดอ้อมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะที่เราจะได้ความรู้กันจากตรงนี้ แต่สิ่งที่ตามมาอีกอันหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ไม่ใช่แค่ความรู้มันต้องมี awareness คือความตระหนักรู้ ว่า ทำอย่างไร ที่จะทำให้เราเนี่ย สังเกตคนรอบข้างได้ด้วย หรือ
แค่ตัวเองก็ได้ด้วย
สังเกตตัวเองได้ว่าเรามีโอกาสแล้วว่าจะ มีทรายอะไรมา1 2 3 4ถูกไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะคะกับการที่ ถ้าเรารู้สึกว่าเราแบกรับความรู้สึกและอารมณ์บางอย่างไม่ไหว แล้วเราเนี่ยไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนชุดความเข้าใจก่อนว่าการที่ไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาหรือการโทรไปสายด่วนสุขภาพจิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดปกติ คือถ้าเรามองว่าการเจ็บป่วยทางใจเป็นเรื่องผิดปกติ เราเปลี่ยนมันสมัยได้นะคะเพราะ เป็นหรือเข้าใจว่าไม่ได้เป็นทั้งที่เป็น เรามีแนวโน้มที่เราอาจจะสังเกตตัวเองแต่คนที่จะบอกว่าใช่หรือไม่หรือมีแนวโน้มว่าเป็นอย่างไรน่าจะเป็นหน้าที่ของคนที่เขาทำงานตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกำลังใจให้กับ คนที่กำลัง เผชิญกับสถานการณ์ที่อ่อนไหวในใจ อยากจะให้คุณรู้ว่าเชื่อเถอะเรามีศักยภาพที่เราจะผ่านมันไปได้มันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วอ้อมเชื่อว่า คุณพยายามอยู่ ต่อให้ไม่มีใครรู้คุณรู้ดีว่าคุณพยายามอยู่คุณอยากจะผ่านมัน เราเป็นกำลังใจให้คุณผ่านมันไปให้ได้นะคะเราก็คิดว่าเราเองเราก็เป็น เคยเป็นแต่สุดท้ายมันมีจังหวะคือไอ้ depression มันก็มีหลายแบบนะมันมีทั้ง smiling depression มันมีอะไรมันมีเยอะมีความหลากหลายมากเลย ก็ ทั้งหมดทั้งสิ้น ซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะ ถ้าทำได้แยกอารมณ์คือถ้าเราทำความเข้าใจกับอารมณ์และความรู้สึกเป็นมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเผชิญการเผชิญบางทีมันก็ยาก เศร้าเราก็ไม่อยากจะเศร้าอ่ะเราก็อยากจะหนีเศร้าทุกข์เราก็อยากจะหนีมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครอยากกอดมันไว้นะคะแต่วิธีที่จะผ่านมันไปได้บางครั้งการเผชิญกับมันตรงๆและทำความเข้าใจ สำหรับบางคนอาจจะเป็นวิธีที่ดีก็ได้ เพราะว่าบางครั้งการผัดผ่อนอารมณ์ไหลมันไปเรื่อยๆมันไม่ได้ถูกแก้แต่มันจะไปกองอยู่อีกที่หนึ่งรอวันระเบิดเพราะฉะนั้นอะ ลองสังเกตนะคะถ้าคนรอบข้างของคุณเขาต้องการใครสักคนฟังเขา ซึ่งอีกในหนึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของซึมเศร้านะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งคือ หลายคน มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นแต่ไม่รู้ตัว บางคน ถ้ามีคนบอกบางคนก็พร้อมที่จะไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยานะแต่บางคนนะมั่นใจตัวเองมากว่าฉันไม่เป็นเพราะการศึกษาฉันดีฉันเป็นคนแบบนี้ฉันดีไปหมดซะจน ฉันไม่มีโอกาสเป็นแบบนั้นหรอก คุณอย่าไปมองว่าการที่มีคนเตือนว่าให้คุณดูแลจิตใจตัวเอง เขากำลังตัดสินคุณไม่ใช่นะคะเขาเป็นห่วงหรือเขามองเห็นแล้วว่าถ้าคุณเป็นอย่างนี้ไปอีกนิดหนึ่ง ผลเสียมันจะเกิดกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณในแง่ของจิตใจหรือคุณกับสภาวะรอบข้าง อ้อมว่าฟังไว้ก็ดีแล้วก็ลองดูถ้ามีใครสักคนบอกว่าเฮ้ย เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะ เราอาจจะต้องไปลอง ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญไหมเราฟังไว้หน่อยอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าทำไมเธอว่าฉัน
อืมไม่เป็นไร
ฉันไม่เป็นไรเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าไม่เป็นไปแล้วแพทย์แบบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาบอกว่าคุณปกติดีนะคะ ปัญหานี้ไม่ใช่เป็นปัญหาคุณค่ะเราจะได้เดินออกมาอย่างรู้ว่าสุขภาพจิตเราถูกเช็คแล้วว่ามันโอเค แต่ถ้าไม่ อาจจะได้รู้ว่าเราจะต้องแก้หรือปรับที่ตรงไหนซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะนี่คือข้อความคุณผู้ฟังเดี๋ยวอ้อมจะเปิดเพลงให้ที่ส่งมาทางแอปพลิเคชัน A Time ฟังฟินส่วนอีกข้อความหนึ่งก็น่าเอ็นดูบอกว่า เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องยิ้มๆของเขาแต่เป็นเรื่องที่มีความสุขบอกว่าพี่อ้อมคะวันนี้ความสุข มีเรื่องเล็กนะแต่น่ารักมากเป็นความไร้เดียงสาของเด็กป.1 เช้านี้มีนักเรียนบอกว่าครูยังเมื่อเช้านี้บอกนักเรียนว่าคุณผู้ฟังของเราเป็นครูใช่ไหมบอกนักเรียนว่ายังไม่ได้ทานข้าวเลยหิวข้าวมาก และจู่ๆก็มีคนนึงเดินมาหาพร้อมกับให้เงิน40 บาท พร้อมกับเงิน40 บาทไม่ใช่ให้พร้อมเงิน40 บาทแล้วถามว่าเงินนี้พอซื้ออะไรได้ไหมครับโอ้โหป.1อ่ะ ครูก็เลยบอกว่าได้สิคะได้สิลูกทันใดนั้นเด็กก็เอาเงิน20 บาทใส่มาในมือ ผมให้ครูครับ
อืม
ครูจะได้ไปซื้อข้าวกิน
ก็น่ารักจัง
น่ารักเนาะนะคะก็เรียกได้ว่าอันนี้ต้องชื่นชมว่าที่บ้านเนี่ย
อืม
สอนมาให้เห็นว่าแบบการดูแลคนอื่น
อืม
มันเป็นสิ่งที่พึงทำเนาะก็น่ารักดีก็ไม่ใช่ชื่นใจเฉพาะคุณครูค่ะเราที่ได้ยินก็ชื่นใจด้วยการเป็นผู้ให้ดีเสมอนะคะอ้อมเชื่อนะแต่ก็ต้องให้ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนและให้แล้วก็แล้วกันไปอย่าคาดหวังว่าจะได้รับด้วยดีดี
EFM Fandom.